สวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่ก็ ถูกใจฟาร์ม ถูกใจคนเหนือมนุษย์ขนาดครับ เจ้าของฟาร์มว่ามีแรงเก็บครับ เก็บยันสองทุ่มก็ได้แกว่านะ อ่าโทษ จะเปิดตำนานไหมทำการส่องไฟเก็บแอปเปิลนะครับ ป๊าดงามแต่งามว่านะครับ เงินแสนรออยู่ครับเนี่ย ได้แค่แสนเนี่ยแหละครับ งานก็มีประมาณซาวเอ็ดวันสาม week เนาะ ถูกใจทีมงานเหนือมนุษย์ขนาดครับ ประโถประถ่ายเนาะงามแต่งามว่านะครับ สวนแอปเปิลนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ วันนี้พามาชมสวนนะครับ ว้าโถ ไงลูกพี่
กินข้าวกินน้ำ หิวข้าวปะ
ฮะบ่หิว
ใส่กวางเงินในกระเป๋าไอ้
มีอยู่ว้าโถกลับบ้านกลับซ่องเลยแล้วลูก
อ่ามาสวยแดงหน่อย
ไปกี่บินแล้วไอ้ ฮะ ไปกี่บินแล้วครับ
เจ็ดครับ
ว้าโถมาถ่ายขึ้นเร็วกันเนี่ย เก็บคนเดียวได้
เออ
อ่าโถนี่หนุ่มอุดรหนุ่มกับหนุ่มอุดร ว้าวนึกว่าใครที่แท้ก็ใครนี่เอง ชานนท์ไปไหนล่ะ
ชานนท์ยูโรสุดท้าย
ชานนท์เขาให้เก็บโลแรกเลย อ่านัมเบอร์วันดิ งามละน้อยละเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหัวหน้าต่อนะครับ สวัสดีครับลูกพี่
มาตัวมา
สบายดีก่อ ฮะ <laughs> อ่า นั่งมาอยู่โรแรกสากแดดแก สีหน้าก็ครับโชว์สเต็ปมาได้ก่อน
ไปขายได้
เออเนาะอันนี้เขาไม่อยากออกกล้องนะครับวันนี้เป็นหัวหน้างานนะครับ ใกล้จะได้กลับป้าไอ้นี่มันแดงดีเนาะ ไปกี่บินไร
เก็บบิน
ป้าไม่ธรรมดานะครับ ดูฝีมือการขนาดครับโดยคนละเจ็ดบินเจ็ดบินทุกคนนะครับวันนี้
เอาให้มาเก็บเหรอเก็บไป
ฮะ
เก็บมาเก็บป่ะ
ผมมีแล้วครับมะเขือเขาทิ้งแล้ว ครับ นะครับปลาทองงามขนาดครับมันแดงขนาดเนาะ เดี๋ยวจะไปดูโทนี่นะครับ ลุย โทนี่ โอ้มล่ะ
Go lah.
นะ No ล่ะ
I think you go home already. You
Why Joe tell me you อ่ะ
Huh?
Joe tell you อ่ะ
Uh, what?
Why you you tell me go home already? Why you think we go home?
No, because you s- you send me six.
อ๋อ
I think uh, these people go already.
No. That's sure นะครับอ่า this year very good
Yeah, yeah, I think so. Over in Merrigum, have five block.
Yeah.
Only one block like this
อ๋อ near the road แล้ว
near the shed.
อ่า yeah yeah I got it go look ล่ะอ่า
Yeah, behind
ฮะ
four block.
อ๋อ good เฮ้ย now Tony happy อ่ะ Now what number seven อ่ะ
No lah.
Eight
Yeah, yeah, seven.
อ่ะ
Yeah. I go town take the car just now. Take
อ๋อ
this car yesterday my wife put diesel
อ๋อ
in the car.
อ๋อแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะงามขนาดวันนี้ครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ